วันคู่สุดท้ายวันเสาร์แล้วนะครับ เป็น Profect VC พบกับ RSU VC พี่อ๋อม
คู่นี้ผมให้พี่ปื้มพูดแล้วกันผม
ผมก็พูดไม่ออกเหมือนกันเนี่ย
ทำไมพูดไม่ออก
เขาบอก5เซตรวด
ก็5 เซต
น้องน้องน้องนี่โอ้โห5เซตเลยเหรอเขาตีกันเหนื่อยเลยด้วยนะผมนี่ดูโอ้ยเนี่ยแล้วกว่าทีมงานจะได้กลับบ้านกันนี่โอ้ท้อเลยนะแต่ก็สนุกสนุกแหละนะครับ
5 เซตไง ได้สนุกนะ
อืม
โปรเฟกไม่มีชื่อน้องเตย
ครับ
ณัฐธิมากุบแก้ว
เออเห็นมาอยู่คุยกับพี่อ๋อมอยู่
อยู่ ผมก็ไม่รู้ทำไมผมไม่รู้ว่ามีประเด็นนะผมไม่ได้ดูช่องแชทไงพี่ปื้มดูอยู่ใช่ไหมช่องแชทอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ไม่ได้ดูเหมือนกันพี่ผมดูในสนาม
เอาที่พี่ปื้มบอกว่ามีแต่คนถามหาอันนี้ไปดูมาจากไหน
อ๋อดูใช่ดูผ่านๆใช่ใช่ก็ดู YouTube
<laughs> ก็ถามอยู่ว่าได้ไปดูช่องแชท
เออผมลืมนะดูใช่มีแต่คนถามหา
ไอ้น้องขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบน
เออ
ตอนแรกผมจะถ่ายรูปช่างภาพเรา
ครับ
ที่ยืนถ่ายอยู่กล้องบนผมอยากรู้ว่าเป็นใครส่องดูเป็นพี่โรด
อ๋อ อ่าพี่โรจน์
แล้วไอ้เตยมันก็ยกมือมาน้องเตยยกมือมา
บอกไม่ถ่ายเหรอครับไม่ต้อง
ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปหนูหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อถ่ายรูปหนูหน่อย
ยกมือขึ้นมาผมก็
แล้วก็นึกว่ายกมืออย่างนี้ไม่ต้องถ่ายหนู
ไม่ใช่ <laughs> ยกมือให้ถ่ายรูป
นะฮะ
ยกมือให้ถ่ายรูปก็ถ่ายรูปหนูหน่อยอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แล้วไปลงไปเจอข้างล่างเขาก็
ทักทายปกติ
ก็กลับมาทักทายก็ถามว่าทำไมไม่มีชื่อโอ้ดูเท้าพลิกก่อนแข่งค่ะก็พันข้อเท้าก็เดินกระเพกอยู่
ตอนก่อนจะกลับ อ๋อ เออเออเออ
แค่นั้นแหละแล้วทำไมไม่ได้ลง
ตัวแต่ตัวน้องทรงดีเลยนะสูงแสดงว่าต้องเด่นอ่ะ
แมตช์แรกเล่นดีแมตช์แรกกับฟอร์มดีเลยที่เจอกับไดมอนด์ฟูดอ่ะ
อืม ครับ
ถือว่าทำแต้มได้เยอะอยู่
อืม
คือ เป็นคนที่หลายคนเขาก็ค่อนข้างให้ความคาดหวังนะเพราะว่าสูง180แล้วก็
ครับ
วิธีการเล่นวิธีการตีแรกๆผมเห็นผมก็ยัง มันก็เหมือนคนสูงทั่วๆไปปกติ
อืม
แต่หลังๆที่ว่าน้องพัฒนาการดีขึ้นได้เข้าไปซ้อมกับทีมชาติได้เข้าไป อยู่กับพี่ๆ
ครับ
ได้เก็บประสบการณ์มือก็ถือว่า โอเคฟอร์มดีขึ้น
อืมอืม
นะแมตช์แรกเห็นแต่ว่าเสียดายแมตช์ที่2เนี่ย ไม่ได้ดูก็เจ็บไปก่อน
อืม ครับ
นะฮะอ่ะนัดนี้เป็นไงพี่ปื้ม
นัดนี้ก็เซตแรกก็สูสีกันทุกเซตเลยนะครับเซตแรกเนี่ยเล่นได้อย่างสูสีแหละนะครับแล้วก็ เป็นทาง โปรเฟกเนี่ยชนะไปได้ก่อน
โปรเฟก ครับ
นะครับ25-21มันไปหลุดอะแต่แต้มไปตามทันกันตลอดนะ
ครับผม
ดูอยู่นะเซตที่2นี่เป็นทางอยู่กลับมาได้ นะฮะชนะไป25-23นะครับ
ครับ
เซตที่3นี่ก็กลับมาเป็นโปรเฟก25-19เซตที่4ก็ RSU 22-25แล้วก็เซตสุดท้ายเนี่ย15-10เป็นโปรเฟกชนะไป3-2เนี่ย
ครับ ครับผมก็เป็นชนะเกมแรกของทางโปรเฟกนะ
ครับ
ได้ไป2แต้มนัดต่อไปเจอกับซูพรีม
โอ้โหเจอของแข็งเลย
นะครับ ส่วน IQ นี่นัดต่อไปก็ไม่หนักนะเจอไดมอนด์ฟูด
นะ ก็ เดมอนฟูดจริงๆนี่พี่ด่วนเนี่ยต้องเอาแล้วนะนี่นะ
เอาก็ไม่ต้องได้แหละพี่ปื้มนัดนี้ยังไงต้องได้แล้วแหละ
โอ้ย ครับ
ครับผมอันนี้ก็
เหมือนต้องจูนกันอยู่เดมอนฟูดเดี๋ยวไปว่ากันในเกมแล้วกันนะ
จ้ะนะครับอันนี้ก็เป็นเกมเมื่อวันเสาร์
ครับ
4คู่จบลงไป